ผลครับปลาดุก อุ้ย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 อยู่ก็อยู่ก็โอ้หลังนี้ใส่ปลาดุกครับ อือหืออือหือโอ้โหมีไส้ครับมีไส้ใจเย็นใจเย็นใจเย็นเอาเอายำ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 ไหมครับยำไหมครับอืม อืมอยู่ก็ยำครับอืม โอ้ ปลากินครับปลากินปลากินปลากิน หลังไหนหลังไหนเอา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 ครับอืม มาแต่ครับโอ้สู้อยู่สู้อยู่
สวัสดีครับวันนี้อย่างดีอัน เอามาลง ปลาชะโดกว้านพะเยาครับ ตอนนี้ก็หาหมายลงเรื่อยๆครับเพราะว่าหมายเก่าก็ลงมันได้ละ เปิดเริ่มทำขุดดินครับตอนนี้ ก็หมายนี่ก็งามอยู่ครับมีปลาบัวอยู่ตั้งหน้านี่ครับ นี่ครับ ปลาบัวอยู่หน้านี่น่าจะงามอยู่ครับเดี๋ยวเขาจะลงแถวๆนี้ครับ เราลุ้นกันครับว่าจะเป็นจะได้ครับ นี่ครับ เดี๋ยวเราจะลงตัดนี้ครับตอนนี้ เตรียมเบ็ดไว้แล้วครับ มาลุ้นครับเดี๋ยวยังไม่ได้เตรียมเหยื่อเดี๋ยว เดี๋ยววันนี้เขาใจเป็นอกไก่ครับนี่เขาใจเป็นอกไก่เดี๋ยวเขาจะลง เดี๋ยวจะลงอัน ออยเลือดก่อนครับเดี๋ยว ต้องออยเลือดก่อน รอเรือไปนะครับตอนนี้เรือกายไปนี่สองลำครับ นี่ครับ เลือดครับ จะออยเลือดกันสองถุงครับตอนนี้ เลือดห้องปลาครับ ตอนนี้เราอ้อยเลือดไปหนึ่งถุงครับ เดี๋ยวถ้าเราเอา ลงเหยื่อเสร็จจะอ้อยแหมถุงหนึ่งครับผม เอารุ่นกันครับ นี่ครับลงกันแหลกกันครับ กันใหญ่ลงก่อนครับ กันที่สามครับ ลงไปสามกัน เดือดสองกันครับเดี๋ยวจะออยเลือดก่อนครับออยเลือดแล้วจะลงกันกลางนี่ครับ ออยเลือดแล้วครับลมแห้งแล้วครับวันนี้ กันสุดท้ายครับผม รอลุ้นกันครับ ว่าปลาจะเข้าเวลาไหนนะครับ เดี๋ยวครับเดี๋ยวพันรีบจะมาอยู่ครับ โอ้นี่ครับปลาออกแล้วครับออกใกล้แล้วครับ เริ่มเข้าแล้วครับ พันรีบกำลังตุยมาครับผม ตอนนี้เขายังไม่มีโฮมเลยครับ ตอนนี้ยังไม่มีโฮมเลยครับนี่วันนี้ เดี๋ยวเขาจะอ่า แปลงโฮมอยู่ผมกำครับ รอลุ้นกันครับ ที่ปัญหาครับตอนนี้สายเบ็ด ขำเรือครับ ครับเดี๋ยวลงไหมครับหลังนี้ครับ สายเบ็ดก้องเรือครับทุกคน ครับตอนนี้พารีบมาตัวหาครับ
ครับผม
นี่มาปลาน้องบาวมาตัวครับน้องรามครับสวัสดีครับกัน สวัสดีครับโอ้โหครับลงไปแล้วครับพารีบมาเหมือนกันเป็นหกกันครับตอนนี้ รอรุ่นครับว่าปลาจะเข้าตอนไหน แต่ปัญหาคือมีเรือมาตอดแหอยู่ใกล้ๆนี่ลำนึงครับ มั่วปลาจะปลายก็จะมีผลก่อนนะครับสำหรับชะโด โอเคครับรุ่นกันต่อครับ ครับตอนนี้ก็ผ่านไปประมาณชั่วโมงครับเดี๋ยว เปลี่ยนเหยื่อกำก่อนครับ เปลี่ยนเหยื่อกำก่อน ครับบรรยากาศมีคนตอดแห่ด้วยครับโฮมจะระแวงก็ครับ มันก็ตอดแห่ใกล้ครับ ข้างๆที่เขาลงเบ็ดก่อนตั้งแต่ครับนี่
กินแล้วกินแล้ว
เอาละครับ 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 เอาละครับอยู่ก็อยู่ก็
กินแล้วกินแล้ว
อยู่ก็อยู่ครับอยู่ครับ มาเร็วมาเร็วมาเร็ว
โอ้ย
ใส่ไหนใส่ไหน
กินไปแล้ว
ใส่ไหนครับใส่ไหนโอ้โหขันโกงครับ
โอ้โห
ขันโกงครับผม
มันดังเลยอ่ะ น้อยรีบนะ
เอาครับ
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
เอาครับตัวแรกของเขาครับเป็นจะได้ครับ
กินอยู่ยังกินอยู่
โอ้หวานผมบัว
โอ้ยาวันนะยาวันนะ ออกมาแล้วครับออกมาแล้ว
เรามาแล้ว
เอามาดูไส้กันครับมาลุ้นกันครับ
ได้อุ้ยอุ้ย
โอ้
มาแล้วมาแล้ว
มาแล้วครับปล่อยไงตัวได้แหละตัวนี้แหละ
หนึ่งสอง
อุ้ย
ถึงกูจ้ะ
ใส่ปอกใส่ปอกอ๋อ
อุ้ย
แข็งขนาดแต่เป็นใส่ปอกอะ
อุ้ย มาแล้ว
โอ
นึกว่าสะดุดป๊อก้
ครับ
สะโดปอก
อุ้ยสะดุ้ง
เอาคลิปเปิดมา
นึกว่า เอามาอยู่ เออเอายกได้ก็ได้ก็
ยกขึ้นมาเลย
นึกว่าอันไส้ใหญ่
อุ้ย
นี่ครับ
ตัวแรกครับ
โอ้นึกว่าใหญ่ครับแต่ว่าก็ได้อยู่ครับประมาณ
โคตรใหญ่
ห้าขีดหกขีด
อุ้ย
นึกว่าสักโลมถึง
อืม โอ้สวยครับสวยสวยมาละพาลิบ
เยี่ยมเยี่ยมครับผม
โอ้ตัวโคตรใหญ่เลย
ตัวแรกแหกมาครับ
มันมันครับผม โอเคครับขอปลามานมากับเดียวกับเข้าแล้วครับครับ ครับทุกคนตอนนี้ ร่อนเบ็ดอยู่ครับประมาณ บ่ายสองเกินครับ ลมแห้งกันนะครับพายุเข้าครับ ยุ่มได้แล้วครับตอนนี้
ได้ตัวเดียว
ได้ร่อนเบ็ดแล้วครับผม
วันนี้ได้ตัวเดียว
ไอ้แต้มเดียวอยู่เดี๋ยวถ้ามันเจ้าสั่งเจ้าก็จะมาลงต่อครับปลาตกแห้งกันนะครับยุบได้ละ ฮะ เดี๋ยวทำสงบกับก่อยมาจัดต่อครับ นี่ขวางมาได้ละลมแห้งเกิน เออไหวไหว
ต้องปี
โอ้ ลมบึ้งบึ้งครับตอนนี้พายุกำลังจะมาครับ ดู ลมขนาดครับตอนนี้ ลบอยู่ศาลากันครับ
มีปุ่มเปิดไฟด้วย
มาพักศาลานี่กัน
ลงแข่งกันแล้วครับ
ลมแห้งขนาดปะตะเออ
แพงมาก
นี่ครับ พอจะ โอเคครับตอนนี้ก็ประมาณ ห้าโมงปลายครับ พายุเริ่มสงบแต่ก็ยังมีฝนอ่อยๆอยู่ครับ มาลงรอบสองครับ
รอรุ่นมาครับผม
เราลุ้นกันครับว่าจะเป็นจะได้ครับ
ฝนลกเลยแล้วครับ
อาจจะลงถึงสักประมาณสองชั่วโมงประมาณนี้ครับ เราลุ้นกันว่าจะเข้าก็ไม่เข้า หลังฝนตกครับ โอ้บรรยากาศดีครับวันนี้ ตะกี้ก็ย่างกำอ่ะกองมาลงก็เริ่มลงเม็ดมาเพิ่มแต่อาจจะเบาๆอยู่ ลุ้นกันว่าจะเป็นจะได้ครับสักแต้มสองแต้มน่าจะได้อยู่ครับ
รุ่นนะครับ
ผลกับปลาดุก อุ้ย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 อยู่ก็อยู่ก็โอ้หลังนี้ใช่ปลาดุกครับ อือหืออือหือโอ้โหมีไส้ครับมีไส้ใจเย็นใจเย็นใจเย็นอือ
อย่าบอกว่า
ฮะ
อย่าบอกว่า
อย่านะอย่านะ อย่านะอย่านะ
รุดเหรอ
ฮะ อย่าลุดนะ
โอ้ย
อยู่ก็
อยู่อยู่อยู่
อ่ะอยู่อยู่อยู่ใจเย็นใจเย็นใจเย็นปล่อยมันก่อนครับ น่าจะมีไส้ก็
โอ้ รุด
โอ้ย
ฮ่า
ลุดครับอือหือ
มันรุดตั้งนี่
โอ้ตัวใหญ่ขนาด
มาย่ำขนาดนั้นนะ
เปิด โอ้
ยังไงอ่ะ บอเคี้ยวมันนะ
เสียดายเลยครับนี่ หืม
อุ้มน่าหลอกสักจากนั้นเหรอ
โอ้ครับเสียดายนะครับตัวตะกี้
รุดครับ
ลุดไปแบบ ปลาดุกหัวปุ้นหมด ตอนนี้กำลัง เพราะปลาดุกมีแค่สองตัวครับตอนนี้กำลังลงตัวที่สองไปแล้วก็ตัว ครึ่งตีเหลือครับ เดี๋ยวรอลุ้นกันต่อครับคิดว่าปลาดุกน่าจะได้ผลกว่าอกไก่วันนี้ สำหรับเหยื่อวันนี้
รุ่นหนึ่งครับ
ลุ้นกันครับ โอ้ยเสียดายแต่
เดี๋ยวได้
น่าจะมีไส้ใหญ่เลยนะเมื่อกี้นะ
แบบแบบเออจูมือแบบ
โอ้ยลุด อือหือลุดแล้วครับตัวนี้ โอ้กำลังวิ่ง เอ้ยไปลุดอย่างนั้นขอปุ๊ด
โอ้
เอาละ เอ้ยขอปุ๊ดครับนี่
จะย่ำ
เออมันลุดตีย่ำ หานี่บ่เฮ้ย
โอ้วิ่งไปขึ้นแล้ว
ตัวที่สองปา
อ่าอุ้มละ
ด
กำพอเบ็ดหลังไงตุบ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 
อันนี้อกไก่นี่
อืม
เอาครับเอาครับหลังนี้มีอาการครับ ปลาดุกปลาดุก ปลาดุกหลามได้กะ น่าจะปลาดุกหลากกันเนาะ นี่ครับตอนนี้ก็ค่ำแล้วครับชะโดป๊อกตีได้เจ้าครับ
ชะโดแต่เจ้าแล้ว
เดี๋ยวเขาเผากินคำกว้างนี้เลยครับวันนี้ นะ
เอามันแต่แต่อันนี้นะ
เอาแต่แต่เลยครับ วันนี้ <laughs> รุดไปสอง
จะได้ก็บ่ได้ป่า
โดนพายุแหมอ่ะ
ได้กะน้ำ
ตอนนี้เดี๋ยวเขาไปรุ่นแต้มต่อไปแต่ว่าเผาตัวนี้ก่อน
ดูกันต่อครับ
<laughs> รุ่นกันต่อครับ เสียท่าลืมเกลือเอาไว้นี่โอเคอยู่ เอาเอายำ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 ไหมครับยำไหมครับอืม อืมอยู่ก็ยำครับอืม เป็นไงครับพาลิบ เป็นไงพาลิบอยู่ก็ อยู่ครับอยู่ครับ ครับผม เฮ้ย ตัวนี้ตัวนี้ป๊อกครับ อู้มป๊อกนะ ใส่โลอยู่ครับปล่อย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 
อ๋อเปิด
มา
มาครับ
ในโมกระดิ่งตรงหน้าพุ่นนะ
เอากระดิ่งจะหายมันอันละ ไหนเขาละ
ไม่ คู่ฮิปเปอร์มันขำไหม
อ๋อ คำนี้ครับโอ้ย วันเดอร์ทุกคน ตอนนี้ป่าคำครับ
กระดิ่งสีสีส้ม
เอาเอาเอานั่นมองนั่นออก
โอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้มาขำอะไรยังหมูของ
มุ่ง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 เดี๋ยวไปยัง
ไปขำหมูของเจ้าบ้าน
มันเป็นยังได้ห้องไปอันนี้
เป็นยังเป็นยัง สองขอไง โอ้โหนี่ใส่ไงแหละเจ้าน้อยครับ
โอ้ได้ได้อยู่ งามกว่าเจ้าเหรอ
งามกับเจ้าไว้หน่อยอ่าโอเค
อุ้ย
รวยจ้ะ
อ่า สวยอยู่ครับ
นี่ครับผม
อื
มาอีกแต้มครับ
อ
ตัวใหญ่มาก
มาอีกหนึ่งแต้มครับ
เดี๋ยว
ยามค่ำยามค่ำ
กินปลาดุกไปละเหลือก้อมนี่ครับ
เออปลาดุกแล้วก้าวครับยังได้จงอยู่เออ
เดี๋ยวจมอยู่
ยังหมาอยู่ครับผม
ยังหวานยังหวานอยู่โอเคครับ ปลากินครับปลากินน้องลำเอาไฟมาอุ้ย อุ้ยอุ้ยน้องลำเอาไฟมาเอาไฟมาครับ อุ้ยอุ้ยอุ้ยตัวใหญ่ครับ
ตัวใหญ่มาก
ตัวนี้ใหญ่ตัวนี้ใหญ่
ไปลูกไปลูกอุ้ยอุ้ย
ยำ
มั่วในกล้องจานครับ
ยำเข้าไป
ยำครับพันลิบยำครับนี่พอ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  action ครับอือโอ้โห
ยำเข้าไป
อุ้ย
ตุ่มเลยครับตุ่มแล้วครับอือ
เปิดเหรอ
อ้าว
โอ้โห
พุด
สายปุ๊ด โอ้โห
ตัวโคตรใหญ่ปุ๊ดเลยอ่ะ
อือหื
สายเก้า
อ
นี่
โอ้ตัวนี้สายเก้าครับโอ้โห
พุดบนไม่เลย
ระเบิดดาด โอ้ยตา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 ย
อุ้ย
เสียดายครับตัวใหญ่มากครับตัวนี้
โคตรใหญ่ตัวนี้
ตัวใหญ่เอาสายปุ๊ดเลยอ่ะ
โอ้มันขึ้นตั้งตู้มกันน่ะ
ตัวใหญ่เอาสายปุ๊ดเลย
เสียดายเสียดาย
เสียดายอ่ะตัวใหญ่
อุตส่าห์อยู่แล้วนะ
เอาสปุ๊ดเลยป่าตัวเนี้ย
นี่ครับสุกแล้วครับปลาชะโดเผาของเขาครับอือเหมาะเลยครับนี่
โอ้โห ปลากินครับปลากินปลากินปลากิน หลังไหนหลังไหนเอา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 ครับอืมไอ้หันละกระดิ่งตกน้ำครับ
อุ้ย อุ้ย
อยู่ก็อยู่ก็
อยู่อยู่
อยู่ครับอยู่ครับอืม อยู่อยู่ครับอยู่อยู่ครับ
เปอร์ คิปเปอร์
อยู่อยู่ครับ
อ้าว
ซ้ำละซ้ำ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 
คิปเปอร์คิปเปอร์
ซ้ำหน่อยครับผมนั่นแหละสวยเลย อืมอืม
อุ้ยบรรลุ
โอ้ยมีไส้ครับโอ้ยดูฟังเสียงหลอกกันหน่อยฟังเสียงหลอกหน่อย นี่นี่เอออีกอะ เอออีกอะ ไส้มีไส้ครับมีไส้อือหือสู้ครับสู้ เยี่ยมเลยเยี่ยมเลย
เปอร์
โอ้โหโอ้โห ปลาลิบโอ้โห มันเลยอ่ะมันเลยเดี๋ยว
มันครับมัน
เดี๋ยวเดี๋ยวขอเปิดไฟแจ้งๆหน่อย เอาครับอือหือ
เปอร์
เดี๋ยวมันละเดี๋ยวมันมา มันเลยมันเลยนี่กะ
อุ้ย
ของแต่
ของแท้
จะไปเฮือมไปหาขอนพูดเด้อขอนอุ้ย โดดแล้วโดดแล้ว
โดนแล้วโดนแล้ว อุ้ย
อือ มา
นี่บรรลุบรรลุ
เอาละ มาเถอะครับอู้สู้อยู่สู้อยู่ อีมันว่ะมันว่ะ
ตัวเนี้ยพิษ
อืมมันเลยครับมันเลยครับรอบข้ามครับตอนนี้ประมาณสักทุ่มแล้วครับทุ่มปลายละ
ถุ่มเสาเก้า
ถุงปลาย
ทุ่มกึ่งครับ
มันกินอยู่อ่ะ
อือหือ คือวันนี้พายุเข้าก็ต้องเอาขำหน่อยครับ มันเลยครับ ปลาใหญ่เข้าแรงครับ
มากับปอ
เอาไปเข้าไปเข้า
อัดเลยบ่
อัดเลย อัดเลยครับอืมอยู่ละ อู้เสียงดีเงา เฮ้ย โอ้มาพี่ครับ มันดูเข้าโคครับ มามาอะไรมา โอ้โหโอ้โหมันมานี่กูตัวเลยเหรอ
อุ้ย
เรียบร้อย
ที่เปิดก่อนที่เปิด ใจใจสายบัตรสายบัตร ได้เหรอ
เรากันเรากัน มาแล้ว
สายมาเหรอ
มาแล้วมา
เอาที่เปิด
มาแล้วครับตะกี้มัน วันรักไหมฮะ
เอาไฟไหมเหรอ
เยี่ยม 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 มา
โอ้มาละครับผม สวัสดีสวัสดีอาปากน้อย
มาเห็นหนึ่งแต้ม
สวย
อุ้ยโคตรไง
มาแล้วครับผมโอ้โห
โอ้ย อุ้ยชะโดชะโด
หวานเบ็ด นี่ครับผม
เดี๋ยวเดี๋ยว
ชะโดโคตรใหญ่
โอ้โห
โอ
มาแล้วครับผม
โอ้โหชะโด
้ยไส้สวยมาแล้วครับ นี่ครับอื
ครับผมโอ้โห
อ
มาแล้วครับ
ก็ยังไม่เคยหันปลาตัวใหญ่อ่ะ
ใส่สวยครับ
สี่ปลาย
ไม่เคยหันปลาตัวใหญ่ขนาดนี้เลย
น่าจะได้ถึงถึงซีอยู่เนาะ
มันอ่ะมันว่า
อาจจะถึงนะครับ
ถึงถึงถึง
ถึงซีโอ้โห
ครับผมมาแล้วครับรอบค่ำ
มาแล้วครับอ๋อน้องน้ำน้องน้ำไปลองน้องกำกำกับไอ้
เดี๋ยว
อ่ะน้องกามพะล่ะ
รีบละ น้องกำเขาน้องกำอ่าเดี๋ยวไอ้รีบประคองไว้ไอ้รีบประคองไว้
อ่าติ้วมาขอกล้องพุ่น นะครับ
นี่ครับ
เอาน้องลามาครับ
อืมวันนี้น้องบาวคนน้อยมาครับโอ้โหเยี่ยมครับเยี่ยม
มาครับสุดยอด
โคตรใหญ่
อือสวยงามครับผม
โคตรใหญ่ ดึดดึดดึดดังเอ้ย
ครับตอนนี้ก็
รวมทั้งนี้จะนะ
ถึงเวลารอดแล้วครับ ประมาณกี่โมงนี่ตอนนี้
รอแล้วครับ ตอนนี้สองทุ่มครึ่ง
สองทุ่มครึ่งครับ
ติดลมมาละ
ติดลมครับ ปลาบะเข้าแล้วครับตอนนี้น่าจะดึกดึกล่ำเนาะ ได้เวลาแล้วครับ จะร่อนร่อนก่อนครับ
โต๊ะหกได้สามอ่ะ
รุดไปสาม
ได้สาม
ได้สามครับ
ส่งเจ้านะ
เดี๋ยวไว้ช่วงเจ้าเจ้าอาจจะมาต่อครับไว้รุ่นกันครับ
อาจจะไม่ใช่นี่
มาหัวไม้ไหน รอรุ่นกันต่อครับผม นี่ครับ ถึงห้องพักแล้วครับ โอ้โหสุดยอด ไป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 เดี๋ยวให้รีบ ให้รีบขึ้นไปเปิด
มีคนอยู่ รีบ เอ้ย
ให้รีบขึ้นไปเปิดประตูเนาะ โอเครีบขึ้นไปเปิดประตูกันครับ
ลุด ลุด
ปึ๊บปึ๊บขึ้นได้ครับขึ้นได้ครับ <laughs> นี่ครับตอนนี้ มาพักอยู่ห้องพักครับ คิดว่าน่าจะได้ไปรุ่นวันต่อไปครับ
เดี๋ยว
สำหรับชะโดกวานพะเยา นี่อาหารเย็นของเราครับ กะเพราไข่ดาว ไอ้เล่มมีไข่ดาวเนาะ
แต่มันมีไข่ดาวสองอัน
นี่ครับ กะเพราไข่ดาวไข่ต้มครับผม
เอาแต่ขวด
มีไข่ต้ม
อืม สวัสดีครับวันนี้เจ้าแหมวันหนึ่งครับ มา ซ้ำหมายเดิมครับ ซ้ำหมายเดิมตัว นี่เตรียมปลาดุกมา สามตัวเนาะ
สวัสดีตอนเช้าครับผม
ครับ
รุ่นกันครับ
รอลุ้นกันครับ
ซ้ำหมายซ้ำหมาย
ซ้ำหมายเดิมครับ ว่าจะเป็นจะได้ครับวันนี้ ตอนนี้ลงไปแล้วครับห้ากันครับผม เจ็ดโมงครึ่งครับตอนนี้ ปลาขึ้นดีอยู่ครับเดี๋ยวน่าจะเข้าละสักกำน่าจะเข้าอยู่ ลุ้นกันครับ โอ้ขำ เข้า
มา ให้ดึงหลังนั้นหลังนี้ก็ไป ดึงพร้อมกันละ
เออพูดเถอะกะ เบาตรงยง
เออ นี่ยังนักหรอกระโดกอ่ะ
กระโดกะ โอ้ ใจชะโด มาก้องกัน <laughs> ไอ้ก้องกันจะได้ดิ
อ่าตัวนี้เนาะ
โม โมปลากินกะ
โธ่สะโดกินนี่แล้วไปป้าหลังนี่ เนาะ
แม่นะ ตุรุ
นี่หอยเขี้ยวมั้ยนี่
โฮโด
ถือกันนี่
มันไปหมดยังนี่
นะคะ
มาเคี้ยว
เข้า
ตีไปไหมกะ
A few moments later.
นี่ครับ วันนี้มันได้ครับเจ้านี่ เจ้านี่มันได้สักตัวครับได้ของตะวะครับนี่ครับ
แต่ว่า
ไปครับนี่
เอาไปตัวเลยสอง
ตะวะได้
ดอก
สามแต้มครับเผาไปตัวหนึ่ง นี่สองครับอืม กลับแล้วครับวันนี้ ไว้เจอกันใหม่ครับ
เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ